ถนนพัฒนาชนบท ปีกไอเฟลรามคำแหงมิสทีนเดอะเวราเวนิส เลี้ยวขวาจะไปถนนพัฒนาชนบทนะครับ แต่เราไม่เลี้ยวนะเราไปเรื่อยๆของเราตรงนี้นะฮะ นี่ถ้าใคร จะไป เคหะชุมชนร่มเกล้าก็เข้าตรงนี้ได้นะพัฒนาชนบทแล้วไปทะลุออกเคหะชุมชนร่มเกล้าแล้วนี่ก็มแปดแล้ว เห็นไหมฮะ ข้างหน้าจะเป็นทาง อันนี้คลองแม่จันนะกมเจ็ดบวกสองร้อยแปด ด้านบนจะเห็นมีรถยนต์วิ่งอยู่นะเพราะว่ารถวิ่งข้ามมอเตอร์เวย์นะฮะ บางนาบางปะอินนั่นเองนะครับ ทาง รถรถไปทางซ้ายเนี่ย ไปบางนาไปทางขวานะฮะที่อยู่ในมอเตอร์เวย์นะ ไป บางปะอินนะไปโน่นละรามอินทราอะไรมั่ง ธัญบุรีอย่างเงี้ยกมเจ็ดนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าต่างระดับ ทับช้างนะฮะ แยกทับช้างนั่นเอง เราก็เลี้ยวโค้ง ไปตามเลียบด่วนมอเตอร์เวย์ตัวนี้เป็น เลียบด่วนมอเตอร์เวย์ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขเก้านะฮะเมื่อกี้นี้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขเจ็ดคือมอเตอร์เวย์นะฮะ ช่วงศรีนครินทร์ไปพัทยานะตอนนี้เป็น หมายเลขเก้านะฮะ ช่วงตัวนี้จะไปบางปะอินนะ ก็ตีวนขวาเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ วนไปตามทางโค้งนะครับ แต่วิ่งอยู่ข้างนอกนะฮะ รถไม่มีเลยเห็นไหมครับ มันวิ่งสบายอ่ะ แล้วระยะทางก็พอๆกันกับ <laughs> วิ่งเส้นที่แบบรถเยอะๆ ศึกษาได้จาก Google Map ได้นะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะเอาลิงก์ Google Map ลงให้ท่านได้เห็นจะได้เห็นภาพนะฮะ บ้านณรินพูดยานคิดว่า เห็นไหมครับ ข้างหน้านี้ก็มีทางลอดมอเตอร์เวย์อีกนะฮะเห็นไหม ตรงเอ่อ barrier สีส้มๆอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวรถเราไปถึงใกล้ๆนะมันจะลอดจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะ แล้วลอดจากฝั่งนี้ไปฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งได้ ลอดไปฝั่งโน้นก็ไปกรุงเทพกรีฑาได้ไปทางวัด วัดลาดบัวขาวได้ไป สำนักงานเขตสะพานสูงได้ด้วยนะ อันนี้เป็นกาญจนาภิเษกยี่สิบห้า นี่นะเห็นไหมเนี่ยตรงที่รถเอ่อ รถกระบะกำลังเลี้ยวไปนะ นี่นะมีรถสองแถวเอ่อรถเก๋งเลี้ยวเข้าไปแล้วก็รถเก๋งเลี้ยวออกมานี่นะเห็นไหมมันสวนกันนะฮะตรงนี้ ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันเอ่อค่อนข้างอันตรายนิดนึงตัวนี้มันรอด นี่นะ อาศัยช่วงที่ทางด่วนมอเตอร์เวย์ยกระดับข้ามคลองนั่นนะฮะ ก็รถก็รอดได้นะโอ้สบายเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะฮะจะเห็นสะพานนะฮะ สะพานที่มาจากถนนร่มเกล้านะฮะวิ่งมาตามถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าตัดใหม่นะครับ รถยนต์ก็จะขึ้นสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ยังฮะเห็นไหมฮะรถรถเอ่อวิ่งจากทางขวาเนี่ย ข้ามมอเตอร์เวย์ไปฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายก็คือกรุงเทพกรีฑานะฮะตรงข้างในเนี่ยเป็น ด่านเก็บเงินค่าผ่านทางด่านทับช้างนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้ท่านดูตรงนี้นะ นี่ นี่ฮะทางขวามือนี่เป็นถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้านะ เป็นถนนเส้นตัดใหม่นะครับ ข้างบนเป็นสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ตรงด่านเก็บเงินทับช้างนะครับ ข้ามจากฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ฝั่งขวามือเราเนี่ยมาจากร่มเกล้าเนี่ย ข้ามไปกรุงเทพกรีฑาไปศรีนครินทร์นะครับ ครับ เอ๋นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้า ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงข้างหน้านะเลี้ยวขวาตรงข้างหน้าปั๊บเนี่ย มันจะไปศรีนครินทร์ร่มเกล้าแล้วก็ไปอีกประมาณสัก ประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชพัฒนา อ่าไปทะลุ เอ่อ ถนนรามคำแหงที่ระหว่างซอยรามคำแหงร้อยห้าสิบแปดกับร้อยหกสิบแบบที่เรามาวันก่อนนะฮะ แต่วันนี้เราจะไปเลียบด่วนมอเตอร์เวย์เราจะไปเข้า ราชพัฒนาตรงหมู่บ้านอีไอเซลนะฮะแล้วก็ไปที่ถนนราชพัฒนาไปเรื่อยๆไปจนถึง ทะลุออกถนนรามคำแหงนะฮะก็เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็เป็นรามคำแหงร้อยห้าสิบแปดกับร้อยหกสิบนะมันจะอยู่ระหว่างรามคำแหงร้อยห้าสิบแปดกับร้อยหกสิบครับ ดูชมคลิปหน้านะ คลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะฮะมาถึงตรง แยกตรงนี้แล้วนะ ยิงเลี้ยวขวาไปราชพัฒนาก็ได้แต่ว่าเราจะสำรวจเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ